กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบ200 คิวเช่นเดิมนะคุณผู้ชมนะวันนี้เราลุยกันที่เกม สาวถ้ำนั่นเองนะคุณผู้ชมนะด้วยงบ 10K นะครับแต่เลขสวยไหม 999999999 นะคุณผู้ชมนะอันนี้คือจะเลขเป็นเลขมงคลสำหรับพวกเรานะครับต่อไปนี้เราจะทำอะไรเราขอให้ลงท้ายด้วย9นะคุณผู้ชมนะ ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวเจริญนะครับถ้าให้ดีก็คือเลือกรัฐบาลให้เลือกก้าวไกลนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคครับผมวันนี้เราล่อลุยกันที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนแต่ก่อนเราทำคลิปของ ค่าย Relax Gaming หรือว่า Money Train นะ Money Turn นั่นเองนะผู้ชมนะ Train หรือ Turn ไม่รู้อะแต่ว่าภาค3นะผู้ชมนะ เป็นเกมตัวมาใหม่นะครับก็มีถึงคูณ100,000แต่กูไม่เคยได้ถึง100,000นะเกมไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับคูณ 1,000 เอาให้ถึงก่อนเถอะนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลุยกันที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อ ช่วงนี้วิวผมก็ค่อนข้างที่จะตกนะผู้ชมนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบสม่ำเสมอนะมีช่วงนึงที่หายไปนะครับช่วงก่อนปีใหม่นะผู้ชมนะก็โอเคไม่เป็นไรครับ วันนี้เริ่มต้นใหม่กันนะผู้ชมนะโอ้ยเบ็ด 1,000 ไม่ไหวครับผู้ชม เต็มที่อะได้100อะ100อะผมว่าน่าจะได้อยู่ แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะผู้ชมนะว่าได้ไม่ได้แต่ว่าจะเล่นเบ็ด100ในการซื้อฟรีเกมไปนะผู้ชมนะเอาแบบเล่นแบบตั้งใจที่สุดนะผู้ชมนะ ถ้าได้ก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าไม่ได้ก็คือแบบ มันซวยของเรานะสำหรับพวกเราเองนะผู้ชมนะป่ะเบ็ด100นะครับซื้อฟรีเกมก็อยู่ราวที่ 5,000 นั่นเองนะครับผมป่ะ เริ่ม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่าไม่บวกมาคลิปล่าสุดนะคือล่าสุดโดนไปประมาณ 30,000 ได้ครับผู้ชม 30,000 ครับ สวยลูกหน้าเขียวมาเคมาสวยเคไหลต่อแน่นอนจ้า สุดซอยจ้า 1,000 ครับ 2,010 มาอีกไหลอีกทีนึงหน้าเขียวเค2,300คุณผู้ชมนี่คือไม้แรกนะ นี่คือไม้แรกนะเหลือ9รอบคูณ10นะครับผม9รอบคูณ10นะจ๊ะ ผมขอแค่คูณ20อ่ะขอให้มันได้แค่ช่วงนั้นก็พอครับผู้ชม หน้าแดง10สวยเจมะ โอ้โหขอเจได้เคว่ะ 4,500 ครับผู้ชมตอนนี้เหลือ6รอบคูณ14ครับผม พอได้ถูๆไถๆนะจ๊ะ โอเคไม่ขาดทุนกำไร400มาแล้วจ้ะ กำไร400ครับ การันตีแน่นอน มานี่ การันตีแค่400จริงๆอ่ะ เฮ้ย ฟรีในฟรีมาดิ โอ้โหแม่งอะไรวะรอบสุดท้ายคือว่าวรัวๆเลยนะ โอ้ได้400เองเหรอผู้ชม500โอ้โหเอาใหม่ครับผู้ชมเมื่อกี้กำไรแค่400รอบนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ <coughs> อาจจะมี ขอมากกว่า400ได้ไหมแบบ 5,000 6,000 เลยแค่นี้ก็จบคลิปได้เลยนะผู้ชมนะ ฮึบ สวย สวย คือโอเคอ่ะแต่แม่งคือไม่ได้กำไรเยอะมากครับผู้ชมตอนเนี้ย 3,000 ครับผู้ชมเหลืออีก3รอบครับ คือยอมรับว่าได้กำไรกับทุกไม้นะ แต่ได้ไม่ค่อยเยอะว่ะคุณผู้ชม ขาดเคแถว3จริง2ไม้นี้ได้กำไรนะครับแต่ว่าได้ไม่ค่อนข้างที่จะเยอะเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้กำไรได้มา 1,100 อ่ะ ของฟรีมาลูกมา กดเอาแม่งเลยนี่ไงนี่ไงมาดิมา2ไม้ซื้อไปได้กำไรนะครับแต่ว่าได้ไม่เยอะแต่ดูไม้นี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับของฟรีนะ ดูกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าทั้งเกมนี่ ได้ไม่ถึงพันนี่ผมว่าน่าจะมีอะไรที่มันเริ่ม ไม่ชอบมาพากลแล้วนะ10ไหม เอาดีเจ 5,700 มาดิ มาอีกที10มากำไรครับมาดิโอเคกำไร 8,000 แล้วผู้ชมคือน่าจะจบได้แล้วนะคลิปนี้ คือกำไรแค่นี้ก็คือน่าจะจบได้แล้ว จีแม่งไหลแพงเต็มกระดานด้วยนะ <coughs> เหลืออีก7รอบด้วยผู้ชมคืออาจจะไม่จบแค่นี้อาจจะได้หลักหมื่นนะครับกำไรพวกเรานะ สำหรับคลิปนี้ ใจเย็นลูก สวย700ครับ คิว โอเค 9,000 แล้วผู้ชมจะถึง 10K ป่ะวะเนี่ยเฮ้ยกำไรลุ้นชิบหายขออีกละอีกไม่กี่ร้อยเองขอได้ปะ โอ้โห แม่งไม่ให้ โอ้โห ถือว่าได้นะผู้ชมนะมาได้ไม้สุดท้ายนี่แหละกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับคือของฟรีเลย <laughs> ก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับหรือว่าลบ200 คิวก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะถือว่าได้เลยแหละ